ตกใจมองตาขวาง
เสียงหวานหวาน
ผม
วิงวอน
พรเทพพร
เฮ้ย เขามาไปตั้งแต่เมื่อคืนเลยหน้ามืด
แล้วมึงร้องแทรกทำไม
อย่ามายุ่งเลยเดี๋ยวกูเลี้ยงประกิจกูก่อน
เดี๋ยวร้องทีละคนสิ
ทีละคนไง
เออ
เดี๋ยวกูดูแลลูกกูก่อนแป๊บ มึงไหวไหมเนี่ย
แล้วกูถึงไหนแล้วเนี่ย
ฉะเชิงเทราจ้ะ
ชีวิตของหนุ่มไพวัน ให้ ไว้วัน ในชีวิต มานั่งคิด นอนคิด นึกถึงชีวิต ของฉัน มีแต่แม่ ขาดพ่อ เสมือนมีท่อขาดพาย แม่ ผมมีพ่อมาขาย มันช่างโหดร้ายมา อยากถามแม่ ก็พูดไม่ออก แล้วใคร จะบอก ไพวัน
อ่ะ โอ้ย
แกล้งเด็กแล้ว
ที่รู้มาอะไร
อืม
ที่ ว่าก็ว่าตาวะ
เออ
พ่อแม่เราพี่ไปพระแต่เรื่องนี้ป่ะไอ้บุญ ไม่ได้ดูด้วยนะหลานหัวไม่มาดูด้วย
ปรบมือรู้เรื่องกันเลย
ก็แปลให้เขาฟังสิ
นี่อยู่กับมันมาทุกคืนกูยังไม่รู้ใจมันเลยนะเนี่ยอะไรนะ
รีบรีบ
เมตตาหนูด้วยอะไรนะ
ไม่ได้ดูด้วยนะหัวไม่มาดูด้วย
อ๋อ
ที่บ้านจน
เมตตาหนูด้วยเชิงสารก็เพราะที่บ้านเป็นโจร
บ้านหนูจน
บ้านหนูจน
เออเป็นโจรเป็นพ่อมันเป็นนู่น
ชื่ออะไรเนี่ย
อายุ
อะไรนะ
ชื่อประสิทธิ์
ประสิทธิ์ออกไม่ค่อยชัดเด็ก
ประสิทธิ์ ประสิทธิ์อันนี้ในฝากร้านโคจินะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักใครไปอยุธยานะฮะเจดีนักเลงเจดีใหญ่เจดีสามปื้มนะฮะ
ครับ เจดีย์อยู่กลางถนนเนี่ย
อ่าถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนี่จะอยู่ขวามือไปอยู่เธอรถและเข้าคู่ขนานเลย
อ่า อ่า ใกล้ๆกับศูนย์มิตซู
นะฮะ นี่ไม่เชื่อเด็กมันไม่โกหกอยู่แล้วร้านโคจิสอนรามเป็นไง
อะไร
อร่อยอร่อยยังไงอร่อย
อันอยู่ยอด
เออ
อร่อยสุดยอดกินแล้วเป็นไง
ที่แดง
กินแล้วขี้แตก
ก็มันถ่ายง่ายไง กินไปเยอะไง
กินไปเยอะ
ผสมไง เออ
อาบิ๊กร้องเป็นไง
หมาไม่แดก
โอ้โห
บิ๊กมึงอะร้องหมาไม่แดก
แล้วเขาล่ะ
และเราอะร้องเป็นไง
ต้องลงไปเลยไป
อะไรนะ
ร้องไปแดกหมาไป
เออ
ทีหลังอยู่บ้านแดกหมาด้วยลูก นี่พวกเราเล่นกันไม่ง้อรางวัลกันเลยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวก็มาเขาทำใจอยู่
เดี๋ยวก็ อ๋อทำใจอยู่
แต่ทำใจนานแล้วนะ
แม่กูมาไม่ได้วันเนี้ย
นี่ มีทำไมอ่ะ
ไอ้บังรออยู่หน้าบ้าน
นี่ไอ้เอาดูดูในรางวัลแล้วไปไปไปคุณปาดคุณปาดไปรับรางวัลก่อน
เอามาแล้วรางวัลใครครับ ไม่ใช่ลูกแต่กูก็ต้องดูแล
ไปไปเดินดีๆเฮ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเออ
ทีหลังชื่อภาระนะมึงอะ ไปลูกไปไปขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่ มีรางวัลให้กับเด็กตัวน้อยๆ
ขอบคุณเอาด้านโน้นด้วยครับด้านโน้นน้องน้องบิ๊กน้องบิ๊กรับรางวัลเลย
ครับผม น่าสงสารครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เออไอ้เบลไม่เอาลูกมาเล่นบ้างวะ
ใคร
มึงอะ
ลูกกูไม่รู้เป็นไรสงสัยไม่รู้ว่าใช่ลูกกูเปล่า
ทำไม ทำไมอะ
หายตื่นเช้ามาลูกกูทำอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าใช่แล้ว
อีกมือนึงถือกระบองด้วย
อ๋อ
โอ้
นี่
โอ้ย
เออ
ไอ้ลุงเพชร ทุกวันเนี้ย ฉันได้กลุ้มใจ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะ
อืม
ที่เกิดมาฉันมีแต่แม่ ฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาพ่อ
อืม
ไม่รู้ว่าพ่อชื่ออะไรด้วยและยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
มึงจะไปเครียดอะไร
แต่แม่กาวินเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งเลี้ยงฉันมา
เออ
ตั้งแต่เล็กจนโต ด้วยตัวคนเดียว
ก็แม่มึงเก่งไงเพื่อนเพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่มีพ่อแต่เราก็ยังมีแม่อย่างน้อยเนี่ยมึงยังมีแม่ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยให้คำสั่งสอนกับมึงดีๆอย่าไปเครียดกูว่านะเอางี้นะเพื่อนนะเรามานั่งคิดกันดีกว่าไอ้วัน
ฉันก็รักแม่ฉันมากไง คิดยังไง
เราอยู่กันมาเนี่ยงานการก็ไม่มีทำมึงจะมาเกาะแม่กินอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ไม่ได้กอบก็อยากจะหาอะไรทำเหมือนกัน
กูว่านะเงินที่แม่มึงให้มึงมาเนี่ยสองบาทสามบาทที่ป้าเขาให้กูมาด้วยเนี่ย
ยังไงอ่ะ
เราเก็บรวบรวมไปซื้อหวยดีกว่าไอ้วัน ตอนนี้หวยกำลังลดเลยเหลือแปดสิบ
กะรวยทั้งหวย
ซื้อหวยเลย
ยังไง
อ้าวถ้าเกิดมึงซื้อหวยมาใบหนึ่งมึงถูกรางวัลที่หนึ่งมึงได้ตั้งกี่ล้าน
สามล้านเปล่า
อ่านี่มึงเก็บซื้อเลยเป็นหวยชุดเลยได้เยอะๆเลยเอาแบบเป็นร้อยล้านไปเลย
ก็อุ้ย สามสิบล้านพอแล้ว
เออสามสิบล้าน
สมมติสามสิบล้าน
เออ
ถูกมาเลย
อ่ะ
แล้วไง
นี่กูจะมาคว้านซื้อที่แถวหลังวัดหอมสินเนี่ย
ถูกหวยซื้อที่เลย
ซื้อที่ดิ
ว่าซื้อหมดเลย
เออ
จริงๆอ่ะ
ขุดบ่อเลย
คุณบอ
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
เฮ้ย จับทีรวยทันตาเห็นเลยนะเฮ้ย
รวยแน่นอน
แล้วแถวนี้บ่อกุ้งก็เยอะ
ไอ้วันแล้วถ้าเกิดมึงถูกหวยมึงทำไง
ถ้าถูกหวยใช่ไหม
เออ
ถ้ากูมีเงินนะถูกหวยเอาเอาสักสามสิบล้านใช่ไหม
สามสิบล้านเท่ากลัวมึงทำไง
กูอยากกูอยากลงทุนในนี่
อะไรวะ
กูอยากเลี้ยงเป็ด
มึงจะเลี้ยงเป็ด
กูจะคว้าซื้อให้หมดเลยสามสิบล้านซื้อเป็ดให้หมดเลย
ไอ้วันเป็ดตั้งหลายตัวสามสิบล้าน
เออเป็ดไข่ไงเอาไป
แล้วกูซื้อที่ไปหมดแล้วเนี่ยทำไงแล้วมึงจะเอาเป็ดไปเลี้ยงที่ไหนเนี่ย
เอาก็ไปเลี้ยงในบ่อปลามึงไง
กูเลี้ยงกุ้งไอ้วัน
เออบ่อกุ้งมึงอะ มันกุ้งต้องมีปลาด้วย
แล้วมันเลี้ยงอะไรในบ่อกุ้งกูอะ
เอาก็มึงซื้อที่ซะหมดแล้วในแถวเนี้ยแล้วกูจะไปซื้อที่ไหนก็เป็นเพื่อนกันก็เลี้ยงอยู่ในบ่อเดียวกันน่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็ดมึงมาแดกกุ้งกูอะ
เอาก็ให้กุ้งดำน้ำหนีไปสิ
กุ้งส้นตีนอะไรจะดำทุกชั่วโมงเลยไง มึงก็ให้มันขึ้นมาหายใจมึงไอ้วัน
มึงก็ก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกันก็เอาเป็ดไปเลี้ยงในบ่อกุ้งไง
แล้วมากินกุ้งกูอะ
ก็ถือว่ากุ้งมึงซวยไง
ไอ้วันกุ้งกูลงทุนกี่ล้าน นี่บ้านนี้บ้านใคร
บ้านกู
บ้านมึงออกจากบ้านมึงไปเลย ขายกุ้งกูอะ
ไอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าเป็ดมึงแดกกุ้งกูไอ้วัน
เฮ้ย
นี่เขาทะเลาะกันมึงนั่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
มึงจะตั้งสติเดี๋ยวก่อน
ออกไป
มึงไล่กูจากบ้านกู
มึงเอาเป็ดมึงออกไปด้วย
ทะเลาะกันเรื่องหวย
เออ
มึงซื้อหวยหรือยัง มึงถูกหรือยังแล้วมึงซื้อหรือยัง
ยังเก็บไม่ได้ถึงห้าบาทเลยวะ
แล้วนี่บ้านกูมึงไล่กูจากบ้านเนี่ย
เอาอย่างนี้นะถ้ากูพูดมึงจะเข้าใจ
อะไร
ขอโทษ ทุกอย่างจบเลยวันทะเลาะไอ้นี่
อีเวนยังไม่ซื้อหวยยังไม่ถูกหวยแล้วจะมาฆ่ากันตายแล้ว
จะโกรธกูเรื่องอะไรไอ้นี่เขายังไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย
เอานะ นี่ ทำงานทำการดีกว่าเอาที่ที่มันสุจริต
เฮ้ย
นะอย่าไปหวังเรื่องหวยเลย
แต่กูว่าชาวบ้านเนี่ยนะมาทุกวันเลยแปลก
เอาอีกแล้ว พูดถึงชบาอีกแล้ว
ๆมาหาใคร
ชบาเนี่ยฉันรักเหมือนน้องสาว
เหรอ
เดี๋ยวถ้ามาอีกจะเปิดทางให้
โยนมาให้กู
มึงชอบสิ
สวยแล้วนะ
เออกูชอบ
เฮ้ย
เอาแบบที่เราซ้อมกันไว้เลยนะ
เอาแบบนั้นเลยแบบนั้นเลย
ไอ้หนู
พี่ต้องช่วยชบาด้วยนะชบาเขิน
ที่ทานบนเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่เดี๋ยวชบามานะเดี๋ยวจัดการทีนะ
ขอบคุณ
รู้เรื่องป่ะ
ขอบคุณแม่ตุ๊กด้วยนะคะ
เอาวิญญาณมาป่ะเนี่ย
มึงเป็นอะไรทำไมนั่งนิ่งจัง
ง่วง
เออกู
เออแสดงว่าไม่ได้นอนเนี่ย
ง่วง
พี่
เครียด
เอาเลยนะ
เอาแบบที่ซ้อมเลยนะ หนึ่งสองสามจับตัวพี่ไพรวันจ๋า
ชบา โอ๊ย ไผ่ได้เก็บตังค์แม่ง
ชบา
มึงจะมาสอยดาวนี่งามไส้
พี่ไพรวัน
น่าเกลียดนิดๆปล่อยเลย
ไป
พี่ไพรวันจ๋า
นี่และ นี่เขามีเรื่องมีราวยังนั่งเฉยอยู่ได้ ฮะยักหน้ายังไงนี่
พี่เลี้ยงลูกกอกด้วยเหรอเนี่ย
น้องพี่เองมานี่ชบา เป็นสาวเป็นแซ่ เข้ามาหาผู้ชายถึงที่บ้านเลยนี่
แหม
ดีนะเป็นพี่ไพวันเนี่ย
น้องกู
ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นชบาเสียหายไปแล้วนะรู้หรือเปล่า
พี่รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ไอ้นี่ก็ติดติดไปทางเมเชียว
คุณแม่นะคะ
อย่าอย่ามายุ่งเมียกูดูไลฟ์สดอยู่
เออไม่เป็นไรหรอกขอชินเล่า
ไป
ขอบคุณค่ะคุณแม่จะลุงด้วยนะคะ
ไหวไหมเนี่ยลูก
ไม่ครับไม่ครับ
นี่ลูกกอกพี่เหรอจ้าเอาออกมาจากโหลเหรอ
อันนี้ดองไว้จ้ะ เดี๋ยวโตเต็มที่เดี๋ยวว่าจะกินแล้วล่ะ
ไม่ได้นะ
พี่ไพวัน
นี่ชบา
แหม พี่อ่ะ ก็ชบาก็มาหาพี่แบบนี้ทุกวันอยู่แล้วพี่จะตกใจอะไรล่ะจ๊ะ
ก็มาทุกวันไม่เบื่อหรือไงฮะ
เออ
แล้วมาเนี่ยปกติมารอหน้าบ้านวันนี้เข้ามาในบ้านเลยนี่
แหม
เป็นสาวเป็นแซ่เพิ่งโตเป็นสาวจะเสียหาย
ก็ใช่สิก็ชบาโตเป็นสาวแล้วใช่ไหมล่ะแล้วชบาก็กำลังมีความรักด้วยพี่พี่ไพวันคิดว่าตอนนี้ชบาเป็นสาวแล้วเออคือใหญ่หรือยังอะ
ดูสิเนี่ย เออ
ไหนมา
ใหญ่มาก
อะไร ตัว
ตัวใหญ่แล้วใช่ไหม
คือโตแล้ว
ตัวใหญ่มาก
ที่อย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าชบาก็ต้องมีความรักได้แล้วใช่ไหม
เป็นสาวแล้วจะคือมีความรักเลย
ชบาแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเรานี่เลยจ้ะ
อืม
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้เลย
อยู่แถวนี้ด้วย
จ้า
พี่รู้จักไหม
อุ้ยพี่น่ะรู้จักดีเลยแหละรูปร่างหน้าตานะถ้าชบาบอกไปแล้วพี่ต้องคุ้นแน่ๆเลย
ขอให้เป็นมึงนะ
กู
กูเปิดทางให้
แสดงว่าไม่ใช่มึงแน่นอน
นี่บอกรูปร่างหน่อยว่าเป็นยังไงเผื่อจะรู้จัก
คือว่าคนที่ชบาชอบมานะตาก็จะโตๆหน่อยจ้ะ
ตาโตๆด้วย
แก้มก็จะแบบตอบๆนิดนึง
โอ้โหเป็นไง
จ้ะ เอ่อบางวันนะเขาก็จะคานออกมาเลยจ้ะพี่
คานด้วย
แล้วก็แลบลิ้นออกมาด้วย
แล้ว
เดี๋ยวชวันเอ้ยชบานน่ะมันเฮี้ยนะ
เฮ้ยนั่นมันเฮียเฮีย
ไม่ใช่
มึงนี่
คือว่า ชบาไม่กล้าพูดหรอกชบาเชี่ยวได้ไหมเล่า
เอางี้ อยู่แถวนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกชี้ก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิดรู้จักจะเป็นพ่อสื่อให้
จ้าชบาชี้เลยนะเริ่มเลยนะนี่เลย
อืม ชี้มาเลย ใครอ่ะ
นี่จ้ะ
สมานบุญจันทร์เหรอ
โอ้ไม่ใช่สมาน
ทนกินยามองไหวเหรอ
ไม่ใช่
อย่าไปยุ่งกับแกเลยทุกวันนี้ติลนาดแกก็แย่แล้ว
ทำไม
อยู่อย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทายาหมองอีกแล้ว
เครียดเครียด
เครียดบ้าเลยเอายาหมองป้ายตากูไม่เคยเห็นนะ คนแบบนี้ คนไม่ดี
นี่
เอาไล่มา
ชบาชี้เลยนะ
ไล่ตรงนี้มาเลย
ไล่มาเลยนะไล่มา
เลยตะป๊อกมานะ
ผ่านไปเลยคนนี้ผ่านไปเลยเขามีเจ้าของแล้ว
โอ้โหเจ้าของเยอะซะด้วย นี่ไล่มาแล้วพี่
ไล่ไปเลยนะ
ไปไหนเนี่ย ทำไมไล่ไกลจัง เฮ้ย คนนี้เหรอ
ไม่มีแล้ว
โอ้โห
มีเมียแล้ว
มีเมียแล้วด้วย
โอ้โหมีเมียแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ เมียมึงเป็นใครวะ
อะไร
อดีตอดีต
อดีตเมีย
อ๋อ เออ
เด็กอยู่กับกูดีทุกคน
หล่น ตุ๊บ พี่ไพวันไง
เฮ้ย
ชบา
ชบา ท้องสองน้องก็แย่แล้วนะ
นี่
อะไร
ยังไหวอีกเลย
นี่เออก็ชบาแล้วพี่ไพวันนะสิ
ชบา ก็รักกันมันก็ไม่ไม่แปลกหรอกพี่ก็รักชบาเหมือนกันแต่ว่าพี่รักชบาเหมือนน้องสาวคนนึงเท่านั้น
อ่า
ไม่เอาอ่ะก็ชบารักอยากได้พี่เป็นผัวนี่
ทำไมอ่ะ เฮ้ยชบาน่าเกลียด
คนอะไรก็ไม่รู้จะมองซ้าย
ดูที่เนี่ย
อืม
จะมองขวา จะมองหน้าจะมองหลัง
ชบา
น่ารักอ่ะ
ไม่เล่นนะนี่ถ้ามาแบบนี้กลับบ้านไปเลย
โอ้ไม่
ชอบอ่ะได้ปะ
ชบา
ชอบคนนี้
แมวไม่เล่น
นะเขามีเมียยังไงคนเนี้ย
โอ้ยเขาก็มีไปทั่วเลย
เมียเขาห่วงหรือเปล่าอ่ะ
เมียเขาขี้หึงจะตาย
จริงอ่ะ
ไป
หล่อดีไม่ได้ก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีเมียแล้วถูกใจ
ชบา ไม่มี
ไม่ต้องแซวถึงมีเมียแล้วก็เหอะก็เหอะ
ไม่ข้อเนี่ย
ก็คนอะไรน่าดูที่ควงให้คู่ไม่เคยเจอ
ชบา อย่ามาเล่นแบบนี้
ตอนแล้วไม่มีเมียคุมไม่ซุ่มอยู่ไหนทำไมเพิ่งเจอ
อย่าเล่าหรือเนี่ย
มึงโดนไฟดูดปะเนี่ย
มาดแม่แสงคม
ดูที่นั่น
ดูทางออกทางถูกใจฉัน
แหมแหม เดี๋ยวโบก
เออเสียดายทำไมเพิ่งเจอหน้า
กลับบ้านไปเลย
อ่อนหวานคนที่ตา
ยัง
ลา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 
แหมโมโห
ลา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 
โอ้โห
พี่ไปวัน
ในกระแส
อย่ามายั่วนะเดี๋ยวหนีออกจากบ้านอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
กลับบ้านไปเลย
หล่อดีไม่ได้ก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว
ชบา บอกให้หยุด หยุด
ถูกใจ
หยุด
ยังไงต้องแซวถึงมีเมียแล้วเอา
ให้หยุด ไม่หยุดเหรอ
โอ๊ย
เป็นไงเจ็บไหม
จ้างให้ก็มาเจ็บ
กูว่าเตะเถอะ ให้ไปฝั่งนู้น
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หล่อ หล่อหล่อลาลาลาหล่อไม่เคย
เอาอีกแล้ว พากลับบ้านไปเลย
หล่อใคร
อย่าเล่าเลย ดูที่น่ะ
ไปมันไล่แล้ว
โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อเลย
เฮ้ย
โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อเลย
เขาด่าโคตร
อยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนกันหน่อยได้ไหมแฟนใครคะแฟนใคร
ไม่มี
แฟนใครคะแฟนใคร
แหม
ปล่อยออกไว้ละนาดูหล่อล่อหล่อมีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไร
จะเตะลูกขาเลย ที่ไม่เล่นนะ
ใครสนใจให้อาหารได้ครับถุงละยี่สิบ
โสดและน่าเสียดายจะปล่อยไปทำไมกัน
ชบา
คนหล่อค่ะคนหล่อขอจะขอเป็นแฟนฉันอยากได้ไว้เป็นเพื่อนกัน ออกลูกออกหลานคนหล่อตึม
ไปแล้วไปแล้ว ไม่
หล่อล่อหล่อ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 หล่อไม่เคย
ไม่เล่น
หล่อใครทำไมอ่ะ
หยุด
โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อ
โคตรเหรอ
โคตรหล่อเลยแม่โคตรห
โคตรเหรอ โคตรหล่อเหรอ
เอาซะมั่งลงไปเลยไปดูพวกเลย
เจ็บหรือยัง
ไม่เจ็บ
เฮ้ยไปเอาไม้ท่อแป๊บมาไป
หญิงนัก
เดี๋ยวฟาด
หญิงนักใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
ทบา
อย่างนี้เนี่ยมันต้องเล่นของกันหน่อย
พี่เหนือนะ โอ้โหของ
เรียกใครอะ
เรียกใครวะเนี่ย
ไม่ต้องเรียกหรอกเดี๋ยวถึงเวลามันก็กลับเอง
ปากดีนะ
อ๋อของอะเหรอ
มึงอะ ขยัน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เมตตา มหา นิยม จะเปล่า พี่ยา
นี่ ชบา
จะเปล่าใส่มึงแล้ว
เออลิ้นเริ่มไปแล้ว
พอห่างตาคม
อย่ามาเปล่านะ
ให้ลง
ชบา
ที่รม รักใคร
กลับบ้านไปเลย ยัง
โอ้
โอ้โหเล่น ยังเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยลูกเพชรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบเหยียบเหยียบ
เฮ้ยพอแล้ว
มึงจะออกทำไมอ่ะมึงจะของออกโถจะให้รอดซะหน่อย ทำไม
มีความรู้สึกไหม
เด็กมันตกใจมึงอ่ะ
เหนื่อย เหนื่อยแล้วอ่ะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
โดนของ
โถ่ยโง่ลงไป
เป่าผิดคนซะแล้ว
ชบา
เพียงที่มังปัดเพียงตลอดไปถึงลำไส้ใจที่แข็งร้อนแรงมาไหนจะเป่าให้หัวใจที่อ่อนแออ่อนแอ
ไม่เล่นนะ หยุด
เพียง
ตกที่เลย
ที่มังปัดให้ยอมให้กอดก็ต้องรักน้องแน่
ชบา
เจ็บใจ
เอาหรือ
แล้วพี่ชายไม่แรงเจ็บใจแค่น้องก็ช่วยที
เรื่องมาเต็มเลยชบา
เป่าที่ไร ก็ไม่เคยเธอเป่าหลวงพ่อเงินพี่ก็เมินห่างนี้เป่าหลายเพียงจนเสียงไม่มีคาถา
ยัง กลับบ้านเลย
คงจะเสื่อมมนต์คลัง
ให้มันร้องไปเถอะ
เพียงที่มังปัด
ชบา
เพียงที่มังปัด
เป่าเหรอ
เพียงที่มังปัด เพียงเพียงเพียงที่มังปัด
โอ้
พี่ไม่มาเลย จะมาเจ็บไหมอ่ะ
บอกแล้วไงอย่าบังคับจิตใจพี่
หญิงยังไงอ่ะไม่อยากเจ็บ
น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จงออกไปให้พ้น
ไม่ไปอ่ะ
กลับไปเลย
หนูรักป้า ป้าไม่รักหนูเหรอ
นี่
ทำไมอ่ะ
ไปเลย
ไม่ไปอ่ะ
เพราะพี่ ไม่อยากจะสน
หญิงเหลือเกินนะ
อย่ามารอดน รวนราม
ทำไมอ่ะ
ชบาเกิดมา เป็นผู้หญิง
ว่าเขารักอ่ะ
เที่ยว มาวิ่งหาชาย เป็นหญิงต้องมีความอาย
ไม่อายหรอก
มาเกี่ยว ผู้ชายเขาห้าม กำลังเป็นสาวรุ่นกระเตาะ
ทำไม
ประเดี๋ยว อกดอก ใครจะดาม
แอบมองอ่ะ
เหมือนไม่ชอบแต่มองไม่ละสายตามึงอะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็อย่ามองเลย
พี่ไม่ชอบเรื่องผู้หญิงไม่เอาไม่ยุ่ง
พวกผู้ชายเจ้าชู้ใครเขาก็รู้กันเป็นแถว
อย่ามาพูดเลอะเทอะนะ
นี่พี่เป็นชายหรือเป็นแต๋ว
สบาย
ที่หญิงคู่แถวติดตาม
ไม่เห็น จะบ้าแล้ว
วันนี้ผู้หญิง จะปล้
เฮ้ย
ระวังไว้
ำให้โลกผู้ลำเขาลือถึงพี่จะด่าน้องไม่ถือจะขอตื้อขอทาง น้องมาให้ชิมพี่อย่ามัวเฉย
สบาพี่ไม่เล่นนะ
จะได้เป็นพี่เคยชอนรัก
สบาจะทำอะไรอ่ะ เป็นผู้หญิงน่าเกลียด
ไม่ยอมนะพี่ไพวัน
ทำไม
ชบามาบอกรักพี่ดีๆแล้วพี่ไม่ยอมรับรักชบาวันนี้ชบาจะปัก
อ๋อ
ไอ้
แผนซ้อนแผน
ดูต้นทางไว้นะ
เอาอย่างนี้มึงทำยังไงก็ได้โยนชบาขึ้นไปบนเตียงที่เหลือเดี๋ยวกูจัดการเองเออ
ช่วยกูด้วยนะ สบาพี่ไม่เล่น
ดูดิ
ยังบอกให้เอากลับบ้านไปเลย สบาดูที่เนี่ยโอ้ย สบา สบา
จะไปไหน
สบาเฮ้ยจัดการสบา
โอ๊ย
เฮ้ยมาโถเฮ้ย ไม่ดีวะสบาพี่ไม่เล่นนะ สบา ไอ้ลูกเพชรจัดการ เฮ้ย
กูเองชบา
มาโถเฮ้ย ดูที่ไม่ทันเลยสบา
มึงให้มันเร็วๆหน่อยดิ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยเหมือนกัน
หอบแล้วนะสบา แหม แหมไม่ไม่นี่ สบาสบาสบา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสบาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหยุดก่อนหยุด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 เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ลูกเพชรเอ้ย เล่นอะไรเนี่ย ถุงเท้าเลอะหมดแล้ว ใครซักให้กู เดี๋ยวแม่ด่าอีก
บอกแม่มึงมาโดนหน้ากูก่อนไหม แป้งยี่ห้อนี้ไม่ดีเลยไม่ติดหน้าเลย
ทำไมอ่ะ
ติดต้นตีนหมดเลย
นุ่นจัดการเลย
ไปตามมา
โหไม่ดูเลยสบาหนีเหรอไอ้ไฟอยู่ไหนวะไปตามมาเดี๋ยวเจอเนี่ยไปเร็ว มา